นะครับสวัสดีครับผมนายช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ครับหลังจากที่ไปล้างแผลมาครับเราก็ใช้จะเดินเล่นมาครับ เอาแห่มา เดินเล่นกลับบ้านครับออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะครับผม โอ้ยอะไรครับเดินไปอย่างเร็วเลยครับ ถ้าเห็นต้นไม้นี่เป็นยังไงครับ วันนี้เราให้พ่อใหญ่ เดินออกกำลังกาย โดยเราไม่ต้องเป็นควานครับปล่อยให้เขาเดินไปเองนะครับผม เห็นต้นไม้เขาจะเป็นยังไงครับมาดูกันนะครับผม หมดแล้วครับผม เห็นต้นไม้ครับโอ้ คันเลยครับผม ต้นมาเขาอาบให้เขาเลยครับผมเนี่ย โอ้ยังคันอีกครับเห็นต้นไม้ไม่ได้เลยครับผม ชอบมากเลยครับ โอ้คันใหญ่เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากล้างแผลเสร็จนะคะ วันนี้ไปล้างที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็จะมีนะครับคุณใจมาด้วยนะครับผมนี่
ก็จะพาพ่อใหญ่เดินเล่นนะคะ
ด้วยครับ
กลับบ้านค่ะ พ่อใหญ่ก็จะผ่านต้นไม้นะคะ ก็จะแวะก่อนนะคะ
คันแล้วนะครับผม ไปแล้วครับ โอ้เล่นดีๆครับ โอ้ ดินแดงดีครับผม สงสัยงานนี้เป็นช้างแดงแน่นอนครับผม
วันนี้จะเป็นช้างแดงค่ะ
วันนี้ปล่อยให้พ่อใหญ่ ฟรีสไตล์1 วันนะครับผม โอ้ ดูครับ งานใหญ่เลยครับผม ไปหลังนะครับ เอานี่พ่อใหญ่ให้เล่นเต็มที่นะครับให้1 วันนะครับฟรีสไตล์1 วันนะครับผม มาพ่อใหญ่กลับบ้านไหม มากลับบ้านแล้ว
มากินหญ้าค่ะพ่อใหญ่
กินหญ้าข้างทางไป โอ้
ดูดินนะคะ
นี่นะครับ
ดินของพ่อใหญ่เป็นสีแดงเลย
นี่นะครับกองเชียร์มาด้วยครับผมกองเชียร์ โอ้
เดินไปด้วยเล่นไปด้วย
เดินไปเล่นด้วยครับยัง มีความสุขเลยนะครับผม ครับ ถูกใจเขาเลยครับผม เดินไปเล่นไปนะครับผม ดูนะครับดู โอ้
เดี๋ยวเราเดินมาพ่อใหญ่จะมาไหมคะ
ครับ เดี๋ยวเราเดินมาพ่อใหญ่จะเดินตามเรามาไหมครับผม ไม่ให้พ่อใหญ่เล่นดินอยู่นู่นนะครับผม เราก็จะเดินไปไกลๆครับเขาจะเดินตามมาเราไหมครับ ก็เดินตามเรามาอยู่นะครับ ไม่ต้องสั่งเลยนะครับผมเดินมาเองเลยนะครับ
กลัวควานจะหายนะคะพ่อใหญ่จำอ้าวเลยค่ะ
ครับ
เราก็จะแวะไปหาต้นไม้
โอ้ยหาของกินนะครับผม โอ้ไม่มีครับใครกินได้ครับ ดูไม่เละนะครับผม
เขาก็จะรู้นะคะว่า อย่างไหนกินได้กินไม่ได้นะคะ
บนจากซุ่มเนาะ บนจาก ไปไหนลงไปไหนลงไปไหนครับ
ลงไม่ได้พ่อใหญ่เป็นชันมาทางนี้
ลงไปไหนครับชันนะครับลงไม่ได้ โอ้มีกองซุ่มอยู่ครับ
ไหน
นู่นครับนู่นครับซุ่มอยู่ครับ
โอ้กองซุ่ม
ครับ
หลบแดด
ซุ่มลูกเดชครับโลนครับผม
พ่อใหญ่มาทางนี้
โอ้ไปไหนไปไม่ได้ครับทางโน้นครับไปไม่ได้ครับ
มาทางนี้มาทางนี้พ่อใหญ่
ชันครับถอยไปไหนน่ะถอยถอยถอย ชันครับชันครับลงไม่ได้ ทางนี้ครับมาทางนี้ ทางนี้ครับมาทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ชันครับ หญ้าครับ หญ้านะครับผม
พ่อใหญ่แวะไปกินหญ้านะคะ
กินหญ้าธรรมชาตินะครับผมปลูกเองธรรมชาตินะครับผม โอ้อร่อยเลยครับผม วันนี้ให้เป็นช้างป่านะครับปล่อยให้กินหญ้านะครับผม เฮ้ยมันใช่ไอ้จ้อยเลยตัวร้อน
ไหน เอา ทำอะไร <laughs>
น้องหมาครับ เดี๋ยวเลยพ่อใหญ่กินเลย อร่อยไหมครับอร่อยไหม ใครบอกว่าอร่อยครับผม ไปกิน หญ้าธรรมชาตินะครับผม ใช้อีกใช้อีก
อืมอืม
โอ้อร่อยใหญ่เลยพ่อใหญ่นะครับผม
กินดังกรวบๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็จะปล่อยให้พ่อใหญ่กินหญ้าอยู่ข้างทางนะครับผม เราก็จะมายืนอยู่ไกลๆนะครับผมก็จะมองเห็นพ่อใหญ่อยู่ไกลนู่นครับ คือว่าเขาจะเดินตามเรามาไหมครับผมเราก็ยืนรออยู่ตรงนี้นะครับ
เขาจะไปเขาจะมานะคะ
ครับเพราะว่ามีอะไรเลยครับผมสู้ก็ไม่มีอะไรติดคาเลยครับปล่อยเขาไว้ครับ ดูเราจะเรียกเขาจะมาไหมอยู่ไกลๆครับผม มามา มา มา มาโอ้เพลงไม่ยินเลยนะครับผม กินหญ้าอยู่ครับมันยิน
พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่หูไม่ดีค่ะ
โอ้สงสัยหญ้าเยอะครับไม่อยากมาครับผม
ต้องไปง้อพ่อใหญ่แล้วนะคะ
ครับ มาพี่ใหญ่มามา มา มา มามา มา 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 โอ้มาอยู่ครับผมนึกว่าไม่มาครับผม มากลับบ้านเร็ว
พ่อใหญ่ยังอร่อยอยู่ค่ะ
ครับ ยังรออยู่ครับยังติดใจ อาหารธรรมชาติอยู่ครับผม ยังไม่อยากมาครับ คันหน้ามาอีกครับเตรียมไม่มาครับผม ว่าขอกินอีกหน่อยครับแพรบอกว่า ทีนี้อาหารธรรมชาติก็เยอะนะครับผมครับว่า หน้าฝนนะครับหญ้าก็ เกิดเต็มครับตามธรรมชาตินะครับผมข้างทางนะครับ มาแล้วครับนึกว่าไม่มานะครับผม ก็จะแวะข้างทางเรื่อยๆนะครับผม
พ่อใหญ่สายแวะนะคะ
ไปซ้ายไปขวานะครับผม ก็จะมีแดงๆข้างหลังนะครับผมเลยดินแดงนะครับผม ไหนโน่เทโน่ แล้วครับผม มาพยายมา ไปกลับบ้านปะ มา
มาพ่อใหญ่ มากลับบ้านมาเร็ว พ่อใหญ่
เดี๋ยวกินยาที่บ้านนะ เดี๋ยวมากินตรง สวนของเรานี่ตรงนี้ โจงนี่นะ
เข้าไปกินหญ้าเลยค่ะพ่อใหญ่
ครับเข้าไปกินหญ้า ตรงแปลงหญ้าของพ่อใหญ่แล้วนะครับผม แปลงหญ้าของเรานี่อยู่ข้างหลังครับ แล้วก็จะเดิน กลับบ้านนะครับขึ้นทางนี้ครับเพราะว่าเป็นทางลัดนะครับผม ครับผมนี่ครับ
เป็นทางที่จะเข้าบ้านข้างหลังนะคะ
ครับผม
ด้านหลังบ้านนะคะ
โอ้ไปไหนเนาะนี่ ไปไหนเนาะนี่บ้านอยู่นี่ครับนี่มานี่ครับผม คนนี้ครับผมนี่ มาครับโอ้พยายามไปกลับบ้านครับไปไหนนู่น
พ่อใหญ่ขอแวะก่อนพ่อใหญ่ว่าวันนี้ไม่กลับบ้าน
โอ้ครับผม มีใครบอกว่ายังไม่กลับบ้านครับขอกินก่อนนะครับผม ยังไม่อยากไปนะครับ
พากลับบ้านไม่กลับบ้านนะคะวันนี้
ครับผมกลับบ้านครับไปไหนครับนี่ นะครับผม ครับคลิปวันนี้นะครับผมให้ทีทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแล้วก็กดติดตามให้กับเรานะครับช่องพลายทองเงินด้วยนะครับผม กับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ